ครับสวัสดีตอนเช้าครับ ก็สวัสดีเช้านี้ที่ท่าฝรั่งนะครับ เราพักที่นี่เมื่อคืนนะ ก็ที่เห็นนะคือห้องที่เราพักนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากครับ ใครมาก็แนะนำพักที่นี่เลยครับ ก็ห่างจากตัวท่าแขกก็ไม่ไกลนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้านะครับ ที่นี่เขามีอาหารเช้าให้นะ ก็รวมกับค่าเช่าที่พักเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ใครที่จะมาเนาะ สำหรับใครที่อยากจะนั่งชิลกลางคืนก็พกยากันยุงมาด้วยนะครับ เพราะว่ายุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตอนนี้ 7:42 นะครับ ฝั่งนั้นมีหมอกด้วยนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ก็เราขับรถตามเส้นทางนี้เข้าไปนะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับข้างใน โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ครับนี่ก็อาหารเช้าของเรานะครับ ก็อาหารเช้าจะรวมกับค่าห้องแล้วนะครับ กาแฟไม่เกี่ยวนะครับ กาแฟนี่เราซื้อแยกเนาะ
กาแฟชื่อแยก
โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวครับ กินข้าวแล้วก็เราจะเดินทางครับผม โอเค เชิญครับ ครับ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้เวลา 8:53 ครับผม เดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวฝากติดตามกันครับ ก็ตรงนั้นมีน้องๆขายอะไรขายกล้วย ไปดูน้องๆกัน ขายกล้วยป่ะ
ขายไม่ได้กล้วยนะ
หรือ5,000
5,000
เด้ สำหรับใครที่มาเที่ยวก็มาแวะอุดหนุนน้องๆกันครับ กินขนมป่ะ
เอาขนม
อันนี้ขนม
เอาคนละอันมาเลย
อ่ะโบราณ ปันกันเด้อ
ซื้อกล้วยอยู่แต่ว่าว่าเขาไม่มีอย่างใส่นะถ้าในตะกร้ามัน
เข้าใจเพื่อนหรือไหม เข้าใจ
ไปเดินทางต่อผมมียันไส้จะซื้อไส้
<laughs> ไปก่อนเด้อ ไปเดินทางต่อครับผม ครับก็ตอนนี้เราออกมาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ก็ทางเข้าที่พักก็ไม่ไกลนะครับ ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณกิโลนึงเนาะ ก็ประมาณกิโลนึงนะครับ จากถนนใหญ่ก็เขาจะมีป้ายบอกอยู่นะ ก็ที่พักก็ดีครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำนางแอ่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันครับ ถ้ำนางแอ่นครับผม เรามาถึงทางเข้าแล้วนะครับ
ก็มาถึงทางเข้า ถ้ำนางแอ่นแล้วนะครับ ค่าปีเท่าไหร่
เขาเที่ยวชมภายในถ้ำเลยคนหนึ่ง30,000 กีบอ้ายเป็นคนไทยแม่นบ่ โดยคนละ30,000 กีบ
คนละ 30,000 กีบ
คนละ30,000
โอเคเดี๋ยวเราจ่ายค่าเข้าชมก่อนนะครับ
ถ้าเขาไอ เดี๋ยวนะครับ
ก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คนสิมาหลายช่วงไหนไอ้
ก็ช่วงที่ว่าหมดหน้าฝน
เหมือนหน้าฝนเนาะ
แม่น
สิเข้ายามหนาวเนาะ
ก็คือตอนประมาณเดือน 12ขึ้นไป
โอ
จะมีแบบว่ามีแขกมาเที่ยวหลาย
้
แต่ช่วงนี้ล่ะ มันก็จะมีเป็นฝนตกฝนหยังแหน่ก็เขาเจ้าบ่ค่อยได้มา
อืมอืมอืม
แต่ละมื้อก็มีอยู่มีก็บ่ถึงขั้นว่าหลายแท้
อืม
แต่วันนี้ยังบ่มีคนหรอกมัน
ยัง
ไป
โอเควันนี้เรา
คันว่าเข้าไปทางในอ้ายอยากไปขี่เรือบ่หรือว่าเล่น ขี่สลิงก็จะมีอยู่ทางในจ่ายเพิ่มคือขี่เรือก็คือเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
เป็นแบบนี้ เวลาเรานั่งเรือไปแล้วเราลงจากเรือแล้วก็ ที่สำคัญเราจะได้ไต่ขัวอู่เนาะ ไต่ขัวอู่ไปแล้วเราลงจาก
นี่ครับ
เราไปสุดขัวอู่มันจะมีเป็นขัวสกายวอล์กอยู่ฝั่งทางนั้นเลยทางตรงนั้น คือทางนั้นจะเป็นทาง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ บอกแล้วนี่แว่นตกนะครับ ไม่ยังไม่รู้ตัวครับแว่นตก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเก็บไปให้ครับ ก็เป็น วัวของชาวบ้านครับเขามาปล่อยเลี้ยงตรงนี้ ครับเรามาถึงแล้วครับถ้ำนางแอ่นครับ
ไม่มีคนนะครับ มาคนแรกเลยครับวันนี้ เอาครับ
วันนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาครับ ก็พวกเราเป็นคนแรกเนาะ นี่ครับบรรยากาศ
โอ้ zipline ครับ ขึ้น zipline ไหมเรา
ผมกลัวความสูงครับผม
ครับมี zipline ครับ
คุณรีบไปไหนครับ แว่นคุณตกครับผม
เอ้าต้องอะไรนี่ ต้องใส่ครับ
ทางเข้ามาแล้ว
ตอนเห็นควายนะวะ โอ้ควายกับบริกเว้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันครับ ครับก็ตอนนี้จะไปเข้าถ้ำนะครับ ก็ เสื้อนอกถอดแล้วครับ ก็คิดว่า อากาศน่าจะร้อนแล้วครับ เข้าไปข้างใน ก็ ไฟฉายนะครับ เตรียมให้พร้อมนะครับ ผมใช้ พิวนี่แมน S3 ครับวันนี้ ตัวเล็กกระทัดรัดดีครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ นี่ครับ ห้ามดังไฟในสถานที่นี้ จงรักษาความสะอาดซอยกันนะครับ โอเค เข้าไปข้างในกันครับ นะครับบรรยากาศข้างนอกครับ ก็จะมีจุดนี้ที่จะขึ้นไป โหนสลิงนะครับ แต่วันนี้คือเจ้าหน้าที่เขายังไม่มาเนาะ โอเคไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวกลับมาโหนสลิงกัน ตอนนี้ 9:30 น.นะครับ ก็เจ้าหน้าที่เขายังไม่มาเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมถ้ำกันก่อนครับ นี่คือถ้ำนางแอ่นนะครับ ข้างหน้าก็มีน้ำตกเนาะ นะครับลักษณะของถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เสียงน้ำตกดังมากครับ ก็ ผมคงไม่ได้บรรยายแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายชมบรรยากาศให้ดูนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ โอเคไปกันเลย ก็ตรงนี้ก็จะมีอุโมงค์นะครับเขาติดไฟสวยงามนะครับ
จะมีหินย้อยครับ จะมีน้ำครับผม น้ำย้อยลงมาจากหินนะครับก็คือ
ค่าเข้าก็คนละ 30,000กีบนะครับที่นี่
แต่วันนี้มา2 วันนะครับฝนยังไม่ตกนะครับแต่ว่าน้ำตกนี่ใหญ่มากครับ
ก็มีหินย้อยลงมาครับ ตรงพื้นถ้ำจะมีลักษณะเป็น
บอกว่าสวยงามมากๆครับ
น้ำนะครับ ก็คือมีน้ำหยดจากผนังลงมาตลอดเวลานะครับ
ยิ่งใหญ่อลังการครับผม
นี่ครับบรรยากาศภายในถ้ำเนาะเขาก็จะมีติดไฟนะครับสวยงามเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูฝั่งนั้นฮะ โอ้ ข้างล่างก็จะมีเรือนะครับตรงนี้พายเรือไปได้นะ จริงๆเราเช่าเรือเขาได้นะครับแต่ว่าวันนี้คือ เจ้าหน้าที่เขายังไม่มาเนาะเรามาเช้าเกินไปครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ครับบนพื้นก็จะมีน้ำ จริงๆข้างในอากาศก็เย็นนะครับแต่ว่าคือพอเราเดินมาเนี่ย เหงื่อเราเริ่มออกแล้วตอนนี้ผมเริ่มชุ่มแล้ว ในถ้ำเขาติดไฟเรียบร้อยครับก็ จริงๆไฟฉายก็ไม่จำเป็นเนาะ โอเค นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
ก็จะมี สองอย่างนะครับถ้ำแล้วก็สลิงก็จะมีล่องเรือนะครับล่องเรือด้านใน
ก็อันนี้ก็เป็นจุดโหนสลิงนะครับ ครับ พอดีวันนี้เรามาเช้ากันไปครับเจ้าหน้าที่เขายังไม่มานะ ครับก็ ยาวไปถึงโน่นเลย ก็สำหรับคนที่ชอบความหวาดเสียวเนาะแต่ผมคงไม่เอาครับผมกลัวความสูงครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในถ้ำกันนะครับ ก็ค่าเข้าคนละ 30,000 กีบก็ตกประมาณ60-61 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ อู้เข้ามาในถ้ำระวังลื่นนะครับก็พื้นก็จะเปียกตลอด โอเคเรากลับมาที่จุดนี้กันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นนะครับ ลงไปดูเนาะมีอะไรบ้าง ขอเปิดไฟก่อนนะครับ บรรยากาศภายในถ้ำเนาะ ก็บนเพดานก็จะเป็น หินงอกหินย้อยนะครับ จะสังเกตว่าน้ำจะหยดลงมาตลอดนะครับ พื้นก็เปียกนะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับ โอเคเราไปกันต่อครับ ก็ตรงนี้ก็คงจะเป็นจุดที่จะลงเรือนะครับ ก็จะมี เส้นทางของแม่น้ำครับล่องเรือไปทางโน้นเลยแต่ว่าวันนี้คือเจ้าหน้าที่เขายังไม่มานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ อีกฝั่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้กันครับ โอ้ พื้นมีน้ำขังด้วย โอเคเมื่อวานก็ไป <laughs> ลุยโคลน วันนี้มาลุยถ้ำอีกครั้งนะโอเคไปต่อครับ ก็วันนี้เราคงต้องทำเวลานิดนึงครับก็ เป็นวันสุดท้ายนะที่เราจะอยู่ที่สปป.ลาวครับเราจะต้องเดินทางกลับที่เมืองไทยแล้ว ครับก็สำหรับคนที่เข้ามาเที่ยวเนาะก็ เสื้อนะครับ ก็แนะนำเป็นเสื้อบางๆเนาะ
นี่มาไปเหรอ
ก็คือตอนเราเข้ามาก็อากาศมันก็เย็นดีครับ แต่ว่าพอเราเดินสักพักแล้วเนี่ย มันจะร้อนนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเริ่มเปียกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เดี๋ยวไปดูทางนี้ต่อฮะ โอ้ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันไม่มีบันไดนะจะเป็นทางลาดขึ้นไป นี่ครับ พื้นเปียกด้วย
คุณน่าจะมา ทางนี้ เดี๋ยวเรามาแล้วเราก็ไปให้สุดครับ ว่าในถ้ำมีอะไรบ้างก็มาดูไปดูให้สุดครับผม น่าจะสุดแค่นี้นี่
ไปได้ไหม
ไปได้
โอเคก็สุดแค่นี้ฮะ
น่าจะสุดแค่นี้ครับผม
โอเคผมคงไม่ขึ้นไป <laughs> โอเค
เอาถ้ำ รถถ้ำนะไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยวกลับลงไปกันครับ
มันไม่ได้
ครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปพาชมถ้ำนางแอ่นนะครับก็ขอปิด EP นี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อไปฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ